ขอต้อนรับเลยครับผู้เล่นทั้งสองทีมครับอย่างเป็นทางการครับ เป็นคู่ที่2ของวันนี้ครับและเป็นแมตช์แรกของทั้งสองทีมครับ มออโต้ครับมาในเสื้อสีฟ้าครับเจอกับทางด้านของเพียบ FC ครับเสื้อเหลืองดำครับ โอ้โหนี่ทางด้านของเพียบ FC ครับนี่มีชุดใหญ่เลยครับ มีตัวเก๋าเกมครับมาบัญชาการเกมรุกครับอย่างทางด้านของพี่จาด้วยครับ โอ้แล้วมออโต้ครับวันนี้ครับ แดนกลางครับหมายเลข11ครับจับตามองเลยครับทางด้านของเจ้ากอฟครับ ให้เสริมทัพมาครับคู่ศูนย์หน้าครับเจ้าบอยกับทางด้านของเจ้าเบนด้วยครับ นี่ครับมิดฟิลด์อีกคนหนึ่งก็ของซุปเปอร์เจดครับ ยิงไกลครับด้วยทักทายนะฮะ กองหลังนี้ใช้เป็นเจ้านัทครับ มีแฟกครับสั้นๆมาเซนเตอร์ก็ยังเป็นเจ้านัทครับ กอฟมาที่เบน แล้วยิงไกลโอ้โหไม่ตรงกรอบครับแม่พยายามจะทักทายคืนครับดูยิงของลิ้มครับ โอ้ยครับเจตวัดจังหวะเดียวครับนี่ครับเครื่องยังไม่ร้อนครับ สั้นมาครับตั้งที่เจ้านัทครับมาที่บอย บอยคืนมาตั้งที่นัทกันใหม่ครับ แล้วลูกนี้ครับที่เป็นลูกออกครับโดนตาข่ายด้านบนครับ มาที่ลิมครับทางขวา พยายามขึ้นเกมอยู่ครับทางด้านของมอโต้แต่มาไม่ผ่านใครตรงแบ็กกลับได้ครับสั้นๆมาที่บอย บอยแล้วจังหวะนี้ครับได้เปรียบเล่นต่อครับตามเสียงนกหวีดเลยครับ มาที่นัทครับเป็นบอลเท้าสู่เท้าครับมอโต้ครับ บอย มาดูครับบอยครับมาฟังกับมอโต้ครับ ลิมยังขึ้นเกมไม่ได้ครับ ตรงกลางมา เบน เป็นมาที่ก๊อฟ ยิงแล้วแม่ให้ผ่านเฮียตรงครับ โอ้โหนี่ครับมาดูเซ็นเตอร์ฮาล์ฟคู่ครับรถถังฝั่งธนครับกับรถถังฝั่งพระนครนะฮะ ดองกับเฮียตงครับโอ้โหนี่ฮะไม่ใช่งานง่ายครับสำหรับมออโต้ครับที่จะเจาะเพียบ FC ครับ เดี๋ยวมิดฟิลด์แดนกลางมีเจตกับพี่จาด้วยครับอีกคนหนึ่งเป็นปั๊มครับศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นทางของเจ้าตั้มครับ ทั้งสองทีมนี้คือ full team ครับชุดใหญ่เลยครับ ทางซ้ายจังหวะนี้ครับแล้วเสียทุกๆให้กับทางด้านของเพียบ FC ครับ แล้วพี่จาเพอร์ซีโอ้แล้วไปเข้าชาร์จจังหวะนี้ครับทางด้านของแป๊กนี่ตัดบอลได้ครับ ผู้สินต้องบอกขยับให้ตรงจุดครับ มันคือแดน กลางครับมาวันนี้ครับเจ้าบอยครับคู่กับซอฟครับ แล้วปั๊มมาจะให้ตั้มแล้วแม่ถือว่าจ่ายแรงครับไม่รู้กันครับ โอ้ว่าค่อนข้างสูสีเลยครับ แต่ยังไม่มีประตูครับ 0-0 อยู่ครับ สูสีเลยครับ อยู่ที่การชิงจังหวะเลยครับใครจะผิดพลาดน้อยกว่าครับแล้วใครจะทำได้ดีกว่าครับโดยเฉพาะจังหวะจบสกอร์ครับ เทียบถึงเวลาต้องว่า สูสีมากครับคู่นี้ครับ โอ้ดูจากรายชื่อทีมที่เข้าแข่งขันถ้าว่า2ทีมนี้ก็อยู่ใน การลุ้นแชมป์ด้วยได้เลยครับโดยเฉพาะเพียบครับก่อนหน้านี้เคยได้แชมป์B4ด้วยครับ ครับแล้วทางด้านของมอโต้นี่มีเสริมทัพคือทางด้านของเจ้าเบนครับแล้วก็เจ้าบอยครับ เสริมทัพเข้ามาครับทางด้านของมอโต้ครับ โอ้น่าจับตามองอีกทีมหนึ่งครับถือว่าเป็นทีมใหญ่เลยครับทางด้านของมอโต้ครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ครับฟาวครับจังหวะที่กอล์ฟนี้เกี่ยวบอลไปแล้วครับแหมแล้วปั๊มครับเข้ามาช้าครับ ผู้ตัดสินมองว่าไม่ได้เปรียบครับ นี่ครับให้เป็นลูกฟาวครับทั้งสองทีมต้องว่ารู้จักกันเป็นอย่างดีครับ เป็นการชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบเลยครับ ฟรีคิกครับของมอโต้ครับอยู่ที่บอลนี้คือเจ้าบอยครับสั้นๆมาเจ้านัดยิงติดบล็อกซ้ำทีติดบล็อกครับต้องเคลียร์ครับโอ้โหนี่ฮะ ต้องเล่นปลอดภัยไว้ก่อนครับทางด้านของ เพียบครับเสียทุ่มให้กับมอโต้นะ ครับเริ่มตั้งเกมได้ครับทางด้านของมอโต้ ที่ทุ่มทางขวาครับโดยลิม กอบให้ลิม หวังจะยิงเปิดครับไม่ตรงกรอบครับ โอ้ที่ต้องอย่างรัดกุมเลยครับทั้งสองทีมครับไม่แน่ครับ สกอร์เดียวของเกมนี้ครับอาจจะชี้ผลเลยครับ อยู่ที่ลูกแรกเลยครับใครได้ก่อนที่ถือว่าได้เปรียบเลยครับจะคลายความกดดันได้ครับถ้าสกอร์แรกมานี้ต้องบอกว่าจะทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นครับก๊อฟจากทางซ้ายครับมาที่บอย บอยแต่ลงมาบอยยิงติดบล็อกครับติดทางด้านของเจ้าดองครับนี่ครับไม่ใช่ง่ายครับจะผ่านดองครับ ทางด้านของเพียบต้องบอกว่าเซนเตอร์คู่ครับ big size เลยครับทั้งดองแล้วก็เฮียตงครับ เพราะว่า ทีมนี้ครับใครจะเป็นกองหลังน้ำหนักต้อง100 ปอนด์ขึ้นไปนะฮะถึงจะเป็นได้ครับและจังหวะนี้ครับข้างหลังครับ โอ้โหได้ดวลกันแน่นอนครับทางด้านของเจดกับบอยครับ มิดฟิลด์แดนกลางครับห้องเครื่องทั้งสองทีมครับ แล้วเป็นลูกฟรีคิกครับของมออโต้ครับเกมเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ มาหลิมยิงผ่านหน้าประตูครับไม่เข้าครับโอ้โหเกือบได้ครับได้แค่ ผ่านหน้าประตูครับได้ลุ้นเลยครับ โอ้โหมาดูเลยครับสกอร์แรกจะมาเมื่อไหร่ครับ มาดูเกมของเพียบครับเพียตรงเปิดยาวมา จุดบอลลงครับตั้มจะให้พี่จามาที่เจ้าตั้มตั้มล็อกลูกนี้มายังติดแบ็คครับทางขวายังเก็บได้ครับลิ้มเปิดมาเจดด้วยกับบอยบอยมาทางด้านหลังครับ บอยโดนกับเจดครับป้าของคนต้องบอกว่าฝีเท้าทันกันเลยครับ โอ้โหแล้วเจดทุ่มไกลเข้ามาแบ็คสกัดมาแถวสอง แล้วยังได้ครับแบ็คเล่นต่อเลยครับไม่ดีเลยครับต้องเตะทิ้งครับมาทางด้านของ ปั๊มครับโอ้โหนี่ครับต้องบอกว่ารูปเกมนี้ทันกันเลยครับ มาครับลุยกันต่อครับบอลโต้ครับ บอยแทงมาทางซ้ายครับแบ็คตัดเข้าในยิงแต่มีซ้อนสองครับโอ้โหทั้งเฮียตรงทั้งทางด้านของพี่จาครับ มาที่เจ้าก๊อฟครับ บอย สำคัญมาลิ้น เปลี่ยนแกนมาครับมาตั้งที่แบ็คครับดูแบ็คทางซ้าย ดวงกับพี่จาโอ้โหแล้วเปิดลูกนี้ครับไปติดพวกเดียวกันครับ ครับข้างหลังนี้ไม่เตะครับ ลูกทุ่มครับมาโต้ นับสั้นมาที่แพ็ก กอบจาก1-2ครับติดพิจาตั้งป้อมยิงยังติดทางของเจ้านัดครับ แถว2ครับบอย นี่ครับคู่นี้น่าดูเลยครับบอยกับเจดครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ครับ เป็นลูกฟาวครับโอ้โหนี่ครับเป็นการชิงจังหวะกันเลยครับสองคนนี้ครับบอยกับเจดครับ ฟรีคิกครับของมอโต้นะ เล่นสั้นครับคืนมาตั้งที่เจ้านัดครับ ใช้บอยครับเป็นตัวขับเคลื่อนเกมครับ ขึ้นไปได้ก็ตั้งกันใหม่ครับมาที่นัด แปกวางเข้าไปแล้วเจดครับตีตะขอตัดมาได้ครับเจดสับลองจะเปิดลูกนี้ยังติดเจ้านะครับเจดยังได้ครับ เจดมายังไงพยายามจะตวัดลูกนี้แถว2เจดติดมา แล้วลูกนี้ครับฟาวครับมานี่ครับโอ้เจดนี่ถึงบอลก่อนครับก๊อฟนี่เข้ามาช้าครับ โอ้โหนี่ครับ เป็นตัวขับเคลื่อนเกมเลยครับทางด้านของเจดครับเรียกฟาวได้ครับได้ลูกฟรีคิกและระยะแบบนี้ครับคือระยะอันตรายด้วยครับ โอ้โหต้องบอกว่าหลายคนเลยครับของเพียบ FC ครับ ยิงฟรีคิกดีหลายคนเลยครับมาดูครับจังหวะนี้จะเป็นใครครับโอ้ถ้า ยิงแบบคลาสสิกนี่ต้องยกให้เจดครับ แต่ถ้าหนักหน่วงนี่ต้องเฮียตรงครับมาดูครับ โอ้ระยะแบบนี้ครับได้ลุ้นครับ รอฟังนกหวีดจากผู้ตัดสินครับอยู่ที่บอลว่ามีเฮียตรงกับเจดครับ จะยิงหรือจะเล่นลูกสูตรครับ โอ้โห ดึงออกไปให้เฮียตรงครับ ยิงเลยครับไม่ตรงกรอบครับโอ้โห นี่ครับ ยังทำไม่ได้ครับครับยัง 0-0 ครับ ผ่านมาครึ่งทางครับในครึ่งแรกครับ10 นาทีนี้ผ่านแล้วครับ โอ้เกมสูสีเลยครับอยู่ที่จังหวะจบเลยครับใครจะทำได้ดีกว่าครับแล้วมีการแก้เกมครับทางด้านของเพียบ FC ครับ ส่งทางด้านของแท็กนะฮะจะใช้ความเร็วครับถ้าเปลี่ยนเกมแบบนี้คือใช้แท็ก เป็นนักเตะที่มีความเร็วครับจะลงมาปั่นป่วนแนวรับ ของมอโต้ครับพี่จ่าขึ้นมาที่เจ้าแท็กครับ แท็กลงมายิงไกลลูกนี้ต้องปัดทิ้งครับเจ้าบีโอ้โหนี่ครับถือว่าแก้เกมมาดีเลยครับเปลี่ยนเจ้าแท็กลงมาแล้วก็ได้ยิงครับเกือบได้ครับ บียังเหนียวครับปัดทิ้งออกไปได้ทุ่มครับเพียบทุ่มเข้าในมาอ้าวแล้วยังไงลูกนี้บีต้องเตะออกมาก่อนครับ น้องหมุนมาที่เจดกลับตัวยิงฉลับมาที่พี่จาตั้งป้อมยิงติดบล็อกครับแถวสองพี่จากดบอลลง แล้วไม่ดีครับแถวสองยังมีดองครับดองโอ้โหพยายามตวัดลูกนี้ครับไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหครับ เกมก็เป็นโอกาสของเพียบครับเมื่อสักครู่ครับ โอ้โหซูซีครับ ดูจากกราฟิกครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลก็ว่าใกล้เคียงกันเลยครับ สายบอลโด่งครับเปิดมาก็ติดดองครับลูกกลางอากาศต้องบอกว่าทางด้านของเพียบนี่แน่นอยู่แล้วครับทั้งดองทั้งเฮียตงครับ ตัวใหญ่ตัวสูงด้วยครับ อาจจะเจาะลำบากครับ เกมที่ตรงกลางต้องว่าไม่ง่ายครับ ต้องใช้บอยครับความสามารถของบอยครับก็มาที่แป๊กโอ้แล้วจังหวะนี้ครับ นะครับลูกทุ่มครับโดยเจ้าบอยหมออโต้ทุ่มไกลมาก จะให้เป็นครับนี่ครับกลางอากาศต้องว่ากินยากเลยครับทั้งน้องทั้งเฮียตงครับ โอ้โหนี่ครับรถถังสองคันครับจอดที่หน้าประตูเลยครับ ยังเจาะไม่ได้ครับทั้งสองทีมครับ สายบอลโด่งครับตามสไตล์เปิดมาให้หาเจ้านัดตรงกลางก็ตวัดมาเบน นี่ก็เป็นงานทีมสนามครับน่าจะความฟิตน่าจะเรียกกลับมาได้ครับเจ้าเบนผ่านด็อกมาเบนจังหวะสุดท้ายยังติดดองครับ นี่ครับ ไม่ใช่งานง่ายอย่างที่ได้เรียนครับ ครับเตะมุมครับมาออโต้ครับ อย่าง0-0ครับก๊อฟจอดเข้ามาปั๊มลงทิ้งมาที่แป๊ก แป๊กจะแต่นี้แป๊กครับ แป๊กมาเปิดมา บอยยังได้ครับบอย ลินต้องคืนครับตั้งที่นัดจะลองยิงไกลแล้วไม่ตรงกรอบครับแม่จังหวะยิงก็ว่ามันจังหวะไม่พอดีครับ สายบอลโดงครับเปิดเข้ามาพี่จ่าพยายามจะขึ้นโมงครับจังหวะสุดท้ายก็เข้ามือเจ้าบีครับ ลินครับเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายครับ แป๊กมาเองแป๊กโดนประกบอยู่ปล่อยให้บอยนี่ครับเจ้าบอยครับให้ป๊อปครับ โอ้นี่พี่จ่านี่ฟิตจัดเลยครับไล่บอลเลยครับเพชรขึ้นสูงครับ จะแก้ไขยังไงครับวางมาทางซ้ายเก็บบอลลงยังไม่ออกครับเจ้าแม็กดวลกับเฮียตงครับแม็กเข้ามาตรงกลางบอยตั้งป้อมหาเหลี่ยมยิงครับเจ้าบอยตั้งป้อมยิงฉลับแล้วยังไงครับชนเสาครับไม่เข้าครับโอ้โหฉลับดอกแล้วไปชนเสาครับนี่ครับนี่คือลูกเก่งของเจ้าบอยเลยครับ โอ้โหแต่งหาเหลี่ยมยิงไกลครับแต่จังหวะยิงนี้เป็นฉลับดอกนิดหนึ่งครับ โอ้โหแล้วได้แค่ชนเสาเท่านั้นครับยังขึ้นนำไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดครับของมอโต้ครับ ครับแล้วจังหวะนี้ครับฟาวครับแทงไม่ถึงบอลก่อนครับเบ็ดนี่เข้าช้าครับ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้
เราเป็นฟรีคิกครับของเพียบครับสูสีเลยครับเกมคู่นี้ครับ ยังมองไม่ออกเลยครับ ดูจากฟรีคิกครับโดยเฮียตงครับ ต่อนกหวีดเลยครับบอลข้ามแดนครับ ฟรีคิกโดยเฮียตง ยิงไกลต้องปัดทิ้งครับโอ้โหนี่ครับเจาะไม่เข้าเพราะอาศัยจังหวะยิงไกลจากลูกฟรีคิกแบบนี้ครับ โอ้โหต้องบอกว่า ทั้งสองทีมนี้สไตล์คล้ายๆกันเลยครับใช้ลูกยิงไกลครับเปิดกำลังแท็กแถวสองเซฟยิงติดบอยกอล์ฟจังหวะลูกนี้ยังไงครับ ตามเสียงนกหวีดเลยครับ เจ้าหน้าต้องเตะก่อนครับ ดองหมุนมา เอาแล้วยิงจับไม่ดี โอ้โห เป็นลูกตั้งเตะครับ นี่ครับพลังของเพียบครับพยายามจะดันบีบสูงครับ ระวังเลยครับถ้าบีบสูงนี่หลังลอยครับนี่ครับบีบสูงมาหลังลอยเบสเข้ามายิงตามไปเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับขึ้นมาบีบเกมสูงครับพอดันขึ้นสูงแล้วหลังมันเปิดครับโอ้โหแล้วมาเจอเกม 1-2 ครับยิงจังหวะเดียวครับโดยเจ้าแป๊กครับเรียบร้อยครับ 1-0 ครับมอโต้ครับเอาจนได้ครับขึ้นนำเพียบ FC ครับ โอ้โหนี่ครับ กองหลังของเพียบครับปกติจะไม่ดันสูงนะครับแต่จังหวะนี้ดันสูงครับลงไม่ทันครับ โอ้แล้วโดนวันทูครับลูกนี้ครับ ครับเอาจนได้ครับ มออโต้ครับ ขึ้นนำเพียบแล้วครับ 1-0 ครับลูกยิงของเจ้าแป๊กครับ โอ้โห เริ่มจะเข้าขาแล้วครับของมออโต้ครับ โอ้เจ้าแป๊กครับหมายเลข 17 นะฮะ ในเกมถือว่าเล่นดีเลยครับ เล่นต่อครับตอนชนะทีเลยครับ ซุปเปอร์เจดแทงขึ้นมาเจ้าแท็กไม่ผ่านครับแม่เจ้าบีออกมาสกัดได้ก่อนครับ ได้ลูกทุ่มครับทางด้านของเพียบครับ ทุ่มมาที่แท็กส่งเข้ามาพี่จาจะตะลุยลูกนี้พี่จา จะแหวกลูกนี้ตามชนะทีเลยครับ โอ้โหนี่ครับฟิตจัดเลยครับ ตรงกลางต้องตัดกันใหม่ครับเฮียตรงตั้งป้อมยิงไกลแล้วป้ามีข้ามหลอกครับโอ้โหเจ้าแท็กไม่ข้ามหลอกครับเจ้าบีไม่ลงครับยังเหนียวครับเกือบได้ครับ ได้ทุ่มต่อครับเพียบบอย ของเราโต้ครับหลุดมาทางซ้ายแทงสกัดมาที่เจ้าเบน เปิดเข้ามาไม่มีใครครับโอ้โหเข้ามือครับ บอยครับให้โอสั้นมา แท็ก ทางขวามีครับขึ้นมาที่ลิ้ม ตั้งที่แฟกครับ ขึ้นมาตั้งกันใหม่ครับแม่สกอร์นำอยู่ครับโอ้โหก็ยังไม่รีบครับเน้นความชัวร์ครับทางของบอลออโต้ครับ ดึงให้ผู้เล่นของเพียบมาไล่ครับโอ้ต้องระวังเลยครับดันสูงไม่ได้ครับกองหลังครับ มาเจอเกมทำที่ 1-2 ครับหลุดเลยครับผู้ที่ได้ประตูครับ และใช้ความคล่องของเจ้าแป๊กด้วยครับขึ้นเกมทางซ้ายครับเอาแล้วไปได้ยากจังหวะนี้ครับแม่เกือบเสียบอลครับเจดครับตัดได้ครับเป็นลูกทุ่มครับเพียบทุ่มมาเสาสองเจ้าแท็กตวัดคืนมาที่พี่จาเก็บบอลลง หาเหลี่ยมยิงไม่ได้ครับต่อยแย่มาที่เน่งดีมาที่พี่จา เบอร์สี่ตั้งป้อมยังยิงไม่ได้ครับล็อกเข้าในโอ้โหนี่ครับลงมารับเลยครับทางด้านมอโต้ครับจ่อยังไงครับเพียบ ตั้งป้อมปีซ้ายแทงมา สมาธิซุปเปอร์เจ็ดแทงลูกเข้าลูกนี้ไม่มีใครครับโอ้โห โอ้โหอยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายครับในครึ่งแรกครับ ยังไล่ไม่เจอบอลครับ โอ้มีการแก้เกมครับ ส่งบอยโรเตลลี่ครับลงมานะฮะแทนทางด้านของเจ้าเบนครับ สกัดมาที่บอยโรเตลลี่โอ้นี่คือกำลังอยู่ในช่วงฟิตเลยครับทางด้านของบอยครับ เสียทุ่มไปครับ ทุ่มมาตั้งที่เฮียตก เกียร์ตรง เปิดมาไว้ผ่านลิ้น พี่จา ให้เจด โอ้ยังหาจังหวะ ช่องจ่ออยู่ครับเจดแทงมาตรงกลางเน่งจะหมุนหลอกลูกนี้มาที่พี่จายิงโอ้โหมีตัวมาปั๊มครับ บอยตัดได้ครับบอย ไปคนเดียวเลยครับเป็นนักเตะวิ่งสู้ฟัดครับเป็นได้กับเฉินหลงครับ โอ้ไปได้ครับเจ้าบอย มาโอ้แล้วลูกนี้ครับยังไงครับ โอ้โห น่าจะเป็นจังหวะที่ออกก่อนหรือเปล่าครับโอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้ลูกเปล่าทางด้านของออโต้ครับ ครับเป็นโอกาสของเพียบพี่จ่าตั้งป้อม มาที่เจดซุปเปอร์เจดยิงโอ้โหลูกนี้ครับเจ้าบีครับปัดทิ้งข้ามคานครับแล้วดูอาการบาดเจ็บของพี่เจดก่อนครับจังหวะยิงแล้วโดนเข้าช้าครับ เกมหยุดก่อนครับข้างสนามครับปฐมพยาบาลด่วนเลยครับ โอ้โหลูกยิงครับแล้วโดนเข้ามาช้าครับมาด้านหลังด้วยครับ หยุดก่อนครับปฐมพยาบาลก่อนเลยครับซุปเปอร์เจดเนี่ยโอ้โห นี่ครับ โอ้โหมาดูอาการบาดเจ็บครับจะไหวหรือเปล่าครับถ้าไม่ไหวก็ว่าแดนกลางนี่ขาดกำลังหลักสำคัญเลยครับน่าจะไหวครับ ดูจากทรงผมแล้วน่าจะไหวนะฮะแหมดูจากสีหน้าครับดูจากทรงผมแกนี่แหละฮะ อย่าได้เตะมุมครับ ที่จะลุ้นตีเสมอครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับสกอร์แค่ลูกเดียวครับความห่างครับ 1-0 ครับเปิดมาเสาสองพิจาได้ยิงอ้าวแล้วก็มีขวาต้นเตะทิ้งครับโอ้โหจังหวะยิงของพิจาก็ว่าน้ำหนักเบาเกินไปครับ ลุ้นเตะมุมอีกทีครับของเพียบเอฟซีโดยพิจาโฮซี ยัดเข้ามา โอ้แล้วก็สุดท้ายครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ โอ้แล้วผู้ตัดสินนะก็เป่านกหวีดยาวครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ โอ้เกมต้องว่าสูสีเลยครับ ตีเสมอไม่ได้ครับทางด้านของ